ขอเสียงดังๆเลยเร็ว
ฝนตกคนก็บ่ถอยตกหลายยกกะเปียกมืด
จ้างบอจ้างบอจ้างบอขอเสียงดังๆเลยเร็ว
กล้องกะเปียกจนจะค้าง
จ้างมาอีกเลยเด้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่ทีมงานทุกคนนะคะขอบคุณชาวบ้านนางงามนะคะชาวบ้านโคกชาวบ้านปาเซียและชาวบ้านไก่เคียงที่มามือนี้มาร่วมกันพร้อมพร้อมกันแบบนี้นะคะอบอุ่นมากๆมีความสุขมากๆมีความสุขมาก
ครับผม โอ้ยบ่ว่าแต่มีความสุขอย่างเดียวมีแห้งพร้อมโอ้
วางวางว่าห้าสิบเอ็ดส่วนหนึ่งของการความมีแห้งของทุกคนนะ
โอ้ย
เออ อยากพบพ่อแบบนี้กับโตเกียวมิวสิคแบบนี้ในรูปแบบของรถแห่
ครับ ครับ
นะคะสามารถติดต่อได้นะคะที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคได้เลยนะคะสำหรับ
แม่ครับพี่น้อง
รถแห่รูปแบบแบบนี้นะคะมวนบอมวนบอ
ครับ เจ้า
แถมในบอนี่แถมอีกจะเพลงในบอนี่
เจ้าภาพจ้างอีกหรือเปล่านี่
เจ้าภาพไผ่ล่ะ
เจ้านั่นตัวเจ้าภาพ แม่เจ้าภาพเนาะ
อะไรนะ มีคนขอเพลงมาอยู่ตอนนี้ขณะนี้เวลา ตะมง
หนึ่งทุ่ม กว่า
ตั้งไหนมันจะสีแล้วนะเนาะ
เอาอีกสักเพลงไหมคะหน้าเวที ผู้ใดอยากเอาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงขอเสียงดังๆเลยค่ะ ได้ไหมแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาจบแล้วคนบ่หนีต่ออีกหนึ่งผลงานเพลง
พี่ ตำรวจมาฟังเด้อ
อ่า
อันอันนี้คือ
คนหลายค่ะ
โตเกียวมิวสิกจบแล้วนะ
ครับ ครับ
แถมได้ปะนี่ แถมในบ้อค่ะ ซอยซอยกันใจค่าปรับเด้อ
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องเอาใจด้านหน้าเวทีขอขึ้นมาแล้วกันนะคะผลงานเพลงนี้นะคะอยากจะบอกผู้บ่าวหน้าเวทีว่า อยากจะบอกหนุ่มๆหน้าเวทีว่า
ว่า
ระดับเจนนี่บ่เคยย่านอย่างจะเชียร์หน้าเวทีผู้สาวงามกับบ่ยานผู้ชายรอกับบ่งามผู้บ่าวท็อปรอกับบ่ยานย่านยันเดียวย่านตีบ่เอื้อยนี่ท้า จะไม่ทำผลหน้าเวทีนะอาจารย์จะเฝ้าอาจารย์อาจารย์อาจารย์
คุณ
สามชาเลยบอกอาจารย์
โอ้ย
เอาว่าเอาสามชาเอาเอาแบบเพลงสาแต่ว่าเร็วกินจักหน่อยกับพ่อแล้วเอาว่าเอาสามชา คนมาสีว่ากะเอาไหม เอาไหมอาจารย์เอาไหม เมื่อกี้แกโตไหมแกโตไหม
มี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขอเสียงคนแอบรักคนมีอายุหน่อยจ้า บ่กล้าบอกให้หัวใจมักเบารุ่นน้องได้เพียงจดจ่อมองมองหมายมองเอาไว้ในใจ
นี่
เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเฝ้านำจะคำยิ้มไป หัวใจคือจังมีแหง ยากหลวงแขนยางสิพ่อไม่หวังอยู่บ่ รุ่นน้องก็จังแม่นลอ ใจน้องหักเธอเขียนแน่ อยากเป่าออกไปเผยใจว่าหักน้องแท้ กะติดที่ตรงตำเนียงโอ้พ่อบอกเลย อย่าเด้อ คันบอกไปว่าหักเธอ บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานมองนั่นมองแล้วเย้ยว่าเธอมาอยู่สอง แต่ใจมันหัก เสีย ใจจังใดใด ถึงน้องสิมองจังไร ได้แต่ละเอื้อยคิสมอทอกะสาธุแม่ ท่านแม่ใจแน่ ได้เขาให้สอบพอข้างอีเอาได้หัวหัวบาง อย่าเด้ออย่าเด้อ ขอเสียงอีกรอบ ส่งท้ายส่งท้ายพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิคแล้วกันนะฝากพวกเราทีมงานรถแห่โตเกียวมิวสิคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยมีงานครั้งใดไม่งานครั้งใดอย่าลืมเรียกใช้กันด้วยแล้วกันนะคะสุดท้ายนะ ยานเด ยานเนว่าเอ่ยเราถ้าบอกไปว่าหาเขา ยานเจอคำบอกเปรียบเลยขึ้นทางหายหลวงก็สมดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องบอกแล้วเย้ยว่าเขามาโยส ใจมันหัก เสียใจจังได้ใด ถึงพ่อสิมองจังไร แต่แม่ลูกคิดพอเศร้า ก็สาธุแม่ อันแม่ใส่แดงแต่เขาให้โซ่เขาข้างอีเขาได้หัวหัวบา บอกเลยว่า รักรุ่นน้อง คุณพี่จะไม่เสียใจ แต่คุณพี่จะมีใจเพราะว่าชมเกี้ยวเด็กน้อยแล้วอายุเป็น เป็น อมตะ นะคะกินเล็กน้อยกินเล็กน้อยมันเด็กมันเติมกินเล็กน้อยแล้วมันเมามันมันกินเล็กน้อยแล้วมันซีดีแล้วไม่แห้งนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโพนางามบาเซีย และบ้านใกล้เคียงสุขุมสุคนนะคะที่มา รับมอบความสุขสนุกสนานในวันนี้นะคะ กับรถแห่ครั้งแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ ผู้ใดสนใจผู้ใดอยากจ้างไปงานไปงานเอียงต่างๆนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ วันนี้สนุกไหม